ถ่ายเลยตอนถ่ายอ่ะอ่าดีครับไปเรื่อยๆครับอ่าดีโพสไปเลยโพสเลยถ่ายไปเลยครับอ่าดีครับนั่นแหละสวยครับสวยครับอ่าดีครับดีครับอ่าดีมากครับผมอ่าดีครับมองเสยมองเสยอ่ามองอ่ามองต่ำกันนะสวยครับอ่ามองมามองมามองกล้องมาเลยมองกล้องมาเลยครับสวยครับสวยครับอ่าอ่าอ่าดีครับอ่าอ่าอ่าขาไปสวยอ่าสวยสวยแอนแอนมองสวยอ่าแอนไปเลยแอนไปเลยครับแอนไปเลยครับผมอ่าแอนมาแอนสวยครับสวยสวยสวยอ่ะดีครับผมดีครับดีครับดีครับอ่าดีครับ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 อ่าดีครับดีครับดีครับอ่าดีครับแอนไว้แอนไว้มองสูงมองสูงครับมองสูงอ่าสวยครับมองสูงไหมมองสูงไหมสวยมองสูงครับผมเหนื่อยครับผมเหนื่อยครับเหนื่อยครับผมอ่ามา อือหือ จะบ้าตาย
มันได้ประชดกล้อง
อืม ใช่ไหมถ่ายไป อ่ะ แค่นี้ก็พอแล้วอ่ะ
สุดยอด